จากทางพระธรรมและพระสงฆ์สาวกเจ้าทั้งหลาย ซึ่งเป็นเจ้าของศาสนาธรรมวินัยไตรสิกขาน้อยใหญ่ บัดนี้ฝูงข้าทั้งหลายขอวิสัชนาธรรมะ คำสอนของพระพุทธเจ้าเกี่ยวว่าแต่โลกวัดปฏิบัติต่อไป อันธรรมะคำสอนนี้นั้น มันก็มีหลายประหลายประเด็นหลายอย่าง ฉะนั้นธรรมะตามหลักปริยัติ หลักปริยัติ อะไร เขาเจ้าของมาลงนี่บ่ เป็น หลักปริยัตินั้น ก็มีหลายประเด็น ที่นักปราชญ์เจ้าทั้งหลายทรงบัญญัติไว้ ฉะนั้น เช่นอย่าง นักปฏิ ก็ไม่รู้ประเทศสาวะ อยู่ประเทศสมควรนี่ก็ยังไม่พูดเนาะ จะพูดวันนี้ก็ได้ ประเทศสมควรนั่นได้แก่ประเทศไทย ประเทศฝรั่งอังกฤษ ลาวเขมรยวนจีนแดง อเมริการัสเซียเหล่าโน้น เป็นประเทศที่สมควรอยู่ แต่ ไม่ไม่สมบูรณ์ เพราะไม่มีศาสนาพุทธ จึงไม่จัดว่าเป็นประเทศสมควร ประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่สมบูรณ์เพราะมีศาสนาพุทธ ประเทศภายนอก หมายถึงพื้นแผ่นดินเป็นที่อยู่ของหมู่สัตว์ ประเทศไทยนี่ นั่นแหละ และเป็นเป็นประเทศที่กอบโกยสะสมไว้ไว้ซึ่งศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธ เป็นศาสนาที่ ยังผู้ประพฤติปฏิบัติตาม ให้ได้รู้ธรรมเห็นธรรมรู้ตนเห็นตน พ้นทุกข์จากวัฏสงสารมีพระนิพพานเป็นที่ไปเบื้องหน้า การที่ประพฤติวัดปฏิบัติตามธรรมคำสอนของพระเจ้านั้น ฉะนั้นปฏิรูปาเทสาวะ คือประเทศสมควรประเทศไทยเป็นประเทศที่ สมบูรณ์เพราะมีศาสนาพุทธ เป็นประเทศ ย่นเข้ามาประเทศภายในได้แก่ กายนครกายนครนี่ ธาตุสี่นี้นำลมไฟนี่เป็นประเทศภายใน เป็นที่อาศัยของเจ้าจิตตราช เจ้าจิตตราชก็หมายถึงใจของเราเนี่ยจิตก็ว่าใจก็ว่า เป็นที่อาศัยโคจรอยู่ในกายนครนี่ เป็นบ่อนฐานที่มาสะสมคุณงามความดีอาศัยร่างกายนครนี่ เดินจงกรมเอาบุญ เดินจงกรมฝึกจิตอบรมจิตทรมานจิต เดินภาวนาเอาบุญไหว้พระสวดมนต์เอาบุญ นั่งสมาธิอดนอนผ่อนอาหารเอาบุญ จากกายนครนี้ กายนครนี่เป็นรองงานใหญ่ ที่อาศัย นั่นแหละ จึงได้ชื่อว่าปฏิรูปเทสาวะ อยู่ประเทศอันสมควร สมควรภายนอกภายในภายนอกถึงประเทศไทยมีศาสนาพุทธ ประเทศอื่นไม่มีศาสนาพุทธก็ไม่จัดว่าเป็นประเทศสมควร เพราะขาดศาสนาสิ่งที่นำพาโลกคือหมู่สัตว์ ออกจากวัฏทุกข์ไปถึงปรมาตสุขได้ไม่มี มีแต่เมืองไทยเท่านั้น ประเทศภายนอกภายใน หมายถึงพื้นแผ่นดินไทยภายในเหมือนถึงหมายถึงเมืองกายครนี่ นั่นแหละ จึงได้ชื่อปฏิรูปเทเทวสาวะ อยู่ประเทศสมควรข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองสัพพุริสุปัสสาปสังเสวะ ให้คบนักปราชญ์ชาติเมธีใจดีมีศีลธรรม ท่านจะได้แนะนำคำคำสอน ในทางที่ดี ในทางที่ถูก ทางที่ผิดท่านจะแนะนำให้เลิกละ เช่น ประพฤติชั่วด้วยกายวาจาใจนั้น ไม่ดีให้ผลเป็นทุกข์เล่าร้อน ท่านจะได้แนะนำให้งดเว้นละเว้น ทางที่ถูกประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจ อันนี้ท่านก็แนะนำคำสอนให้ประพฤติปฏิบัติตาม ถูกขึ้นไปอีกให้ชำระจิตให้ผ่องใสหมดจดจากเครื่องเศร้าหมองมีโลภโกรธหลงเป็นต้น อันนี้เป็นเครื่องเศร้าหมองท่านก็แนะนำคำสอนให้กระทำ นอกนั้นท่านก็แนะนำขั้นสูงขึ้นไปอีก คือบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญามรรคแปดโพชฌงค์เจ็ดสมถวิปัสสนา อันนั้นเป็นบ่อนฐาน ที่จะนำจิตเข้าสู่ความสงบได้ ให้เกิดมรรคเกิดผลลู่ตนพ้นทุกข์ได้ อันนั้นเป็นของยอดเยี่ยมทุกยิ่งสว่างดีเลิศประเสริฐแท้ แต่แล้วเราก็ได้ยินได้ฟังแล้ว ก็พอใจบ้างไม่พอใจบ้าง พอใจนั่นแหละจึงมาบวชในศาสนาธรรมะคำสอนพระเจ้า แต่มรรคผลธรรมวิเศษนั้นยังไม่ได้โผล่หน้าขึ้นมา ที่ดวงใจของเราท่านทุกคน ก็ยังไม่ตรงใจว่า จะแน่นอนหรือเท็จหรือจริงนั้น อันนี้ต่อเมื่อต้อง ประพฤติวัดปฏิบัติเสียก่อน จนถึงระยะลงถึงอุปาจารธรรมและอัปปนา สมาธิธรรม โน้น จิตจึงจะเกิดความรู้เห็น มีปัญญาสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นเห็นพร้อม พิจารณาภพชาติสังขารน้อยใหญ่นั้น เป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์ตาตนจนถึงสภาพตายเจเน่าสาบสูญโม่นโน่นแหละ ปัญญาวิปัสสนาจึงจะ โลกแจ้งเห็นจริงอีกจึงจะแยกแยะหาเหตุผลไขน้อเป็นเครื่องนำจิตไปสู่ภพน้อยภพใหญ่ จึงจะรู้แจ้งแทงตลอดและกระชากลากดึงเครื่องลอยลัด ออกจากดวงจิตเพื่อวิชาตัณหา นั่นเป็นเครื่องลอยลัด นำดวงจิตไปสู่ภพน้อยภพใหญ่มืดภพชาติสังขาร นั่นแหละออกจากดวงจิตได้เมื่อไร นั่นแหละแสงสว่างทางภายในจิตจึงจะเกิดขึ้น พุทโธธัมโมสังโฆดวงเด่น จึงจะเกิดขึ้นที่จิต พนี้เกิดขึ้นเมื่อเกิดขึ้นแล้ว อันนั่นแหละ โสดาผล ก็จะเกิดขึ้น สกิทาคามีผลก็จะเกิดขึ้น อนาคามีผลก็จะเกิดขึ้น อรหันตผลก็จะเกิดขึ้นที่จิต เพราะจิตได้กระชากลากเครื่องไล่ลัดเครื่องมืดออกจากจิต คือสังโยชน์สิบปัจจัยสิบ อันนั้นจึงได้ว่าปัจจตังรู้แจ้งเห็นจริงเฉพาะตนเอง แล้วก็สิ้นสงสัย มิได้ลูบคำวัดอะไรต่อไปอีก นอกจากศีลธรรมคำสอนพระเจ้าแล้ว อันนี้แหละเอหิปัสสิโกก็อวดโลกได้แน่นอนว่า ท่านทั้งหลายจงมาดูธรรมะ คำสอนของพระพุทธเจ้าในนั้น เป็นของดีเลิศประเสริฐแท้เป็นเครื่องชำระ กิเลสออกจากดวงจิตได้แท้ เป็นเครื่องกอบโกยซึ่งอริยมรรคอริยผล ให้เกิดขึ้นที่จิตแท้แน่นอน นั่นแหละ โอปนิโกน้อมไว้ที่ใจ พิจารณาเห็นอยู่ทุกเมื่อผู้ประพฤติปฏิบัตินั้นอันนี้ข้อสำคัญปัจจตัง ได้เฉพาะผู้ปฏิบัติอาการโกไม่อ้างการเวลาสมัย เมื่อประพฤติวัดปฏิบัติเวลาใดก็ได้เวลานั้น อันนี้ข้อสำคัญนั่นแหละ จึงได้ชื่อว่าสัพพุริสุปสังเสวะ การคบหาสมาคมกับศาสตร์ศาสตร์เมธีจรีมีศีลธรรม ท่านจะได้แนะนำคำสอนในทางที่ดี ฉะนั้นพระเจ้าจึงสอนว่าอเสวนาจะปราณนาปันทิตานันจาเสวนาปูตาจะปูตานิยานังเอตัมมังคลมุตตมังอเสวนาจะปราณา พบเสพบัณฑิตพบพานพานประปาจิต พบกับบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลพบกับคนชั่วพาตัวอยากจน พบไพ่ก็เป็นอย่างนั้นเสพพานพานพาไปหาผิด เสพกับบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลคุณงามความดี นั่นแหละการต้องเสพฉะนั้นพระเจ้าจึงเสพ บุคคลที่ดีถ้าเสพพานเส้นตัวอย่าง พระพุทธเจ้า เป็นนักปราชญ์ขึ้นในโลก พระเทวทัตก็เป็นนักปราชญ์ขึ้นในโลกสมัยนั้นครั้งพุทธกาลโน้น ที่นี่เจ้าสัตตูราชกษัตริย์เสพพระเทวทัตพลาน โกกาลิกะภิกษุสี่องค์นี้เสพพระเทวทัต นั่นแหละ ผลสุดท้ายเทวทัตก็พาทำความชั่ว ลงอเวจีทั้งเป็นทั้งหมด ที่นี่ พระโมคคัลลาสารีบุตร ปัญญาคีทั้งห้า ยศกุลบุตรความทางสหายห้าสิบสี่ เสด็จสามพี่น้อง หนึ่งพันสามองค์บูชายัญอยู่ในน้ำพระยาที พัทวชีไล่ฟ้ายกษัตริย์ นั่นแหละเสพพระพุทธเจ้าเป็นปฐมสาวกครั้งแรก ได้บรรลุอรหันต์พ้นทุกข์ในโลกสงสารหมดการท่องเที่ยวภพน้อยภพใหญ่ นั่นแหละการที่เสพมันสำคัญที่เสพนั้น นี่แหละข้อสำคัญเราท่านทานภายนอก ทานภายในทานภายนอกได้แก่บุคคลผู้อื่น ทานภายในได้แก่จิตใจของเรานี่ประกอบไปด้วยความโลภความโกรธความหลงนั่นแหละ ซักพาจิตใจเป็นพรานกระดานหยาบ มืดหนาไม่รู้ดีชั่วต่างๆนานานั่น นี่จงสำละ ทานภายใน ด้วยบำเพ็ญศีล สำละพรานภายในคือโลภะ บำเพ็ญสมาธิพรานภายในคือโกรธ ให้ออกไปได้บำเพ็ญปัญญาสำละพรานภายในคือโมหะ โลภโกรธหลง อันนี้เป็นพรานภายในจำจำสาบทาจิตใจได้เป็นพรานสนานหยาบซา ซักพาตนและคนอื่นทำชั่วช้าละมกต่างๆนานานั้น นี่ให้ชำระ อย่าให้มีพานภายนอกเราก็ไม่ประสบพบปะภายในก็เลิกละอยู่เป็นนิจ ถ้าชำระออกอย่างสมุเฉทประหารมาได้เมื่อไร ก็ได้เป็นขั้นตตังทัประหารประหารด้วยกรรมบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญา วิคัมพนะประหารประหารด้วยการบำเพ็ญปัญญา คมคูและฝึกสอนแยกแยะเหตุผลต้นปลายของธรรมะ ของภพชาติสังขารมาน้อมแนะนำคำสอนจิตให้รู้เห็นไปตามธรรมะคำสอนพระเจ้านี่เป็นวิคัมพนะประหาร นักเข้าเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานล่วงเข้าถึง อัปปนาสมาธิฐาน อุปาจารสมาธิฐานลงถึงบุตรบาทหนุนแล้ว ตอนจากนั้นวิปัสสนาญาณจะเกิดขึ้นโลกแจ้ง อันนั้นสมถานขั้นขั้นผลดีเลิศประเสริฐทรงจิตให้มีกำลังกล้าพิจารณาเห็นเหตุปัจจัยแล้วก็ลื้อถอนตัณหาวิชาโลภโกรธหลง ซึ่งสาบชาจิตใจเป็นพรานสดานหยาบออกจากดวงจิตมาแล้วนั่นแหละเป็นผู้หมดพราน หมดทุกโทษภัยน้อยใหญ่ไม่ไม่ เป็นแต่ดวงจิตวิลาโสปราศจากทุลีเครื่องสมองหมดทุกโทษภัยน้อยใหญ่แน่นอน นั่นแหละนี่ข้อสำคัญนะ จึงได้จึงได้ชื่อว่า สัพพุริสุปสังเสวะการซ่องเสพปราดภายนอกภายใน ปราดภายในที่ใจของเรานั่น ก็เป็นปราชญ์สลาดดีแสวงหาครูที่ดีแสวงหาธรรมะที่ดีศาสนาที่ดีคือพุทธ นั่นแหละประพฤติปฏิบัติตั้งแต่สิ่งที่ดีที่ชอบทางนั้น นั่นแหละจิตใจของเราจะเป็นปราชญ์สลาดดีไปทุกเมื่อ เมื่อเราจิตใจของเราเป็นปราชญ์ดีแล้วจะไปพบปราชญ์ภายนอกก็ถูกต้องกันเชิดชูส่งเสริมดึงกันขึ้นผลสุดท้ายก็พ้นทุกข์ไปได้ตนเองอันนี้ข้อสำคัญข้อที่สามอัตตสมาปณิธิตั้งตนไว้ชอบชอบกลายไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามชอบวาจาไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดยุยงส่งเสริมบุคคลผู้อื่นแตกร้าวสมัคคีจากกัน ชอบใจไม่โลภเอาของของคนอื่นมาเป็นของตน ชอบใจ ไม่ที่สาไปบาทอาฆาตจองเวร แก่มนุษย์อื่นสัตว์อื่นตกล่วงไปจากสมบัติเขาได้แล้ว ชอบใจเห็นชอบตามธรรมะคำสอนพระเจ้าบุญมีบาปมี นรกสวรรค์มีไอ้ชอบใจ ชอบกาย ที่เราพลากจาก ทางฆราวาสญาติโยมมาแล้วพลากกายไม่เสพกาม พลากไม่เสพกาม ไม่ลักทรัพย์ ภาควาจาไม่พูดไปตามเรื่องของโลกเรื่องสงสารรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์ของโลกล่องลำทำเพลงนั้นอันนั้นแหละเสพกามทางวาจาเสพกามทางใจใจน้อมนึก ไปตามอารมณ์ของโลกรูปสวย สลวยวันนะงดงามผู้นึกไปตามรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนั้นในสตรีบุรุษนั้นเป็นของเลิศประเสริฐแท้อันนี้ใจเสพกาม นั่นแหละ ไม่ใช่ที่ว่าอัตตะสัมมาปณิธิ เมื่อเรามาตั้งตนไว้ดีแล้วทำใจเป็นนักปราชญ์กล้ามีทีใจดีมีศีลธรรมขยำเสียซึ่งกิเลสจึงเป็นเหตุให้เกิดทุกข์เหล่าล้าน นั่นแหละมันจึงจะเป็นไป ข้อที่สี่ บุพเพจกตาปุญญาตาเป็นผู้สะสมไว้แล้วซึ่งบุญกุศลคุณงามความดีนั้นแต่ในชาติปางก่อนโน้น เราไม่ใช่จะเกิดชาติเดียวตายชาติเดียวเท่านี้ดอก ต่อเมื่อ โน้นเราจะเกิดจะตายพบน้อยพบใหญ่ต่ำสูงลุ่มดอนนับไปถ้วนแล้ว หลายศาสนาองค์เจ้าแต่เราทำคุณงามความดีมานั้น นั่นแหละคุณงามความดีบุพเพจกตาปุญญาตาได้สะสมมาแล้วบุญกุศลนั้น ด้วยทานศีลภาวนาด้วยการประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจนั้น นั่นแหละกรรมนี้เหล่านั้นส่งผลมาให้มาชาตินี้ บุพเพจกตาปัจจุบันอดีตชาตินี้ เราก็สะสมล้วนๆมาประกอบกันเข้าจึงมาได้พบชาติสังขารสมบูรณ์ทุกสิ่งอย่างไม่ขาดตกบกพร่องแม้แต่สิ่งหนึ่งประการใด ตาหูจมูกลิ้นกายใจทุกส่วนสมบูรณ์ทั้งนั้นจึงได้มาบวชในศาสนาพุทธอันนี้แหละประกอบกันเข้าบุญเก่าและใหม่ จึงได้ชื่อว่าบุพเพจกตาปุญญาตาเป็นผู้สะสมมาแล้วบุญกุศลในชาติปางก่อนโน้นฉะนั้นจึงส่งผลมาชาตินี้สมบูรณ์ทุกสิ่งอย่างอันนี้แหละปฏิรูปาเสสวะอยู่ในประเทศสมควร สัมมา สัพพุสุปสังเสวะ คบหาสมาคมต้องเสพพระปราชญ์ผู้ดีทั้งหลายอัตตะสัมมาปณิธิตั้งตนไว้ชอบ บุพเพจกตาปุญญาตาเป็นผู้สะสมดีไว้แต่ชาติปางก่อนโน้นชาตินี้ก็สะสมมาตั้งแต่วันรู้เดียงสาหรือวันบวชมานั่นก็ดี อันนี้แหละ ทั้งสี่นี้เป็นหลักธรรมะของคำสอนของพระเจ้า นั่นแหละเป็นล้อหมุนดวงจิตของผู้สะสมอบรมให้ถูกต้องแล้วไม่ปีกเลิกละจากจากทางเสนี้โยเป็นนิจ นั่นแหละจะเชิดสู่ดวงจิตให้ไปสู่สันติสุขความพ้นทุกข์นะมีพระนิพพานเป็นเหตุไปเบื้องหน้าเทียบเหมือนล้อรถหมุนตัวรถไปสู่ความเจริญสนั่นอันนี้ข้อสำคัญมันหมาย นี่แหละจำไว้ นี่เป็นหลักธรรมะปริยัติปริยัติปฏิบัติปริยัติธรรมก็อันเดียวกันนั่นแหละ เมื่อเราลงมือปฏิบัติแล้วรู้หลักปริยัติก็ลงมือปฏิบัติมันจึงจะเป็นไปข้อสำคัญมันหมายอันนี้เรื่องการเจริญสมถะกรรมฐาน หาเดินจงกรมก็ดีสอนแล้วสอนเล่า เดินภาวนาก็ดี ไหว้พระสวดมนต์ก็ดีนั่งสมาธิอดนอนผ่อนอาหารก็ดีอันนี้เป็นเรื่องของหลักธรรมะของพระพุทธเจ้า เป็นทางที่เดินเข้าสู่ความสงบนำดวงจิตเข้าสู่ความสงบวิปัสสนาญาณจะเกิดขึ้น ต้นแรกเราก็ต้องกำหนดคาดหมายเสียก่อนใช้ปัญญาวิปัสสนานั้นคาดหมายขั้นเหตุ พิจารณาขันธ์ห้าขันธ์สี่น้อมลงสู่ไตรลักษณ์ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะ ว่ามันจะไม่เที่ยง ขันธ์ห้าขันธ์สี่เนี่ย มันเที่ยงหรือไม่เที่ยง สอนจิตนะ หรือมันไม่เที่ยงหรือมันเที่ยงสอนจิตจิตก็จะรู้ตามว่าไม่เที่ยง ไม่เที่ยงมันเป็นอะไรมันแก่ มันเจ็บมันตายนี่มันไม่เที่ยง นั่นแหละเมื่อมันไม่เที่ยงเป็นสุขหรือเป็นทุกข์เรา ธรรมะสอนคนคนฉลาดนั้นสอนคนโง่ คาดหมายเสียก่อน ก็มันเป็นทุกข์นั่นแหละ เพราะมันไม่เที่ยงเพราะมันไม่ตามใจหมาย จริงไหมเนาะจริงนะ อนัตตาไม่ใช่เขาไม่ใช่เรา คนอื่นก็เหมือนกันเราก็เหมือนกัน นั่นแหละนอกบ้านในบ้านนอกเมืองในเมืองสนามบนบกใต้ดินบนอากาศแน่นอน เป็นอนัตตาอนัตตาเป็นไม่ใช่ตัวตนสำหรับคนเราเขา ถ้าเป็นอัตตาแล้วได้ก็คงจะไม่แปรปรวนเปลี่ยนแปลงดอกธาตุขันธ์ได้มาแล้ว แต่แล้วมันก็แปรปรวนเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันถือปฏิสนธิคันบรรดามานนมาเป็นระยะระยะถึงวันนี้เจ็ดสิบปีแปดสิบปีร้อยปีก็ดีมันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเป็นทุกระยะเราผู้เป็นเจ้าของก็เห็นกันมาอย่างนั้นนี่ใช่เหรอนี่เป็นการคาดหมายที่นาสอนจิตเสียก่อน ประเด็นหนึ่งประเด็นที่สองกำหนดเอามีดถากเอามีดฟันตัดแขนตัดมือตัด ตัวอย่างถากฟันลอกหนังออกกำหนดทำอย่างนั้น นี่เป็นประเด็นที่สอง ในการเดินนิสนาคนขั้วในใจนี่ ถากฟันอยู่อย่างนั้นหลายวันหลายคืนที่ยังหนักเข้ามันก็เป็นเองนะ คนที่ใต้ก็เป็นเองย่าเอาเลยนะเข้าที่ย่าเห็นแล้วโอ้มีแต่ร่างกระดูกคนที่ใต้กับมีแต่ร่างกระดูกเอามีดฟัน ฟันนี่ขาดลงแขนขาหัวเป็นมือฟันหยับแรงแรงละเอียดนั่น ก็หมดทุกขนั้น ต่อจากนั้น นี่ประเด็นที่สองการกระทำนะ ตอนจากนั้นเห็นเป็นอย่างนั้น เมื่อมันเห็นเป็นอย่างนั้นจิตมันได้แล้ว นะวิปัสสนากรรมฐานค้นคว้าไม่ใช่คนตายอย่างนั้น ทั้งเขาและเราเห็นเป็นอย่างนั้น จากนั้นการวิธีทำทำหลายประเด็นหลายอย่าง การกระทำนั้น เพื่อว่าจะทำลายกายนั้นหลายประเด็นหลายที เพื่อว่าให้จิตเข้าสู่ความสงบได้ กำหนดเศษกำหนดฟันกำหนดกระซากลากออกนะ กำหนดเอาเสียกผูกคอแขนมันง่าไหมเฮ็ดทุกอย่างนะผมทำมา นั่นแหละแขนมันง่าไหมชอบไหมล่ะไม่ชอบกูจะฟันมึงนะ ฟันก็ฟัน นั่นแหละหอกตามกระทองตับสอดหลังแม่ตายไหมไม่ ตายเลือดสะลงกำหนด ตายแล้วก็มีดตัดแขนออกตัดขาออกตัดปากฟันวัดไม่อะไรอย่างตัดเชือกผูกคอขาดกองลงพื้นแผ่นดินนั่นจริงไหมแล้ว ทำหลายอย่างนะการที่ใส่ปัญญาวิจัยให้เหตุผลนั้น เพื่อว่าจะสอนจิตให้รู้ให้เห็นเรียนาย แล้วจิตนั้นจะเข้าสู่ความสงบได้จิตมันเห็นเป็นอย่างนั้นชำนาญซ้ำซ้อนแล้วการเห็นการกระทำนั้น นั่นแหละต่อจากนั้นจิตก็รวมเท่านั้นแหละ รวมลงสู่ภวังคภพอันแน่นแฟ้น บางทีก็ลงถึงอัปปนาสมาธิธรรมมันยิ่งใหญ่ บางทีก็รวมลงถึงอุปาจารธรรมสมาธิ บางทีก็รวมลงคณะคณิกะสมาธิเท่านั้นก็ดีมาก นั่นเป็นอุบายสอนจิต สำหรับเดินวิปัสสนาค้นคว้าให้เข้าใจ อย่า อยู่เฉยๆซบเซาเขาอยู่มันไม่ได้ปัญญานะ จิตรวมลงไปแล้วนั้น ไม่มีปัญญารวมไปถึงภวังฐานอันแน่นแฟ้น ไปอยู่นั่นแหละแสงสว่างก็อยู่นั่นแหละ แล้วก็ไม่มีปัญญาอีก แล้วก็ถอนขึ้นมาก็ไม่มีปัญญาอีกเน่ เมื่อมันรวมลงไปแล้ว มันอยู่สมควรแล้วก็ กำหนดพิจารณา ออกเดินวิชาค้นคว้า ค้นคว้าก็จะจะตายเป็นทุกข์พิจารณาแล้วพิจารณาแล้ว นั่นแหละนานแสนนาน กว่าจนมันจะเป็นไปนั่นที่ผมเทศฟังพับเดียวนะโอ้ย ทำมาไม่ใช่อย่างนั้นเป็นปีปีเป็นสิบปี ฝึกฝนอยู่อย่างนั้นอารมณ์ไปลมถอยหน้าถอยหลังนั่น นั่นแหละกลัวส่วนมันจะตายเราเห็นนะ จนกลัวมันจะเจเน่าสาบสูญหมดเสียสิ้นโอ้ยมันนานเจ้าโอ้ย ห้าปีนะเจ้า ไม่นอน เดินเดินนั่งเท่านั้น ห้าปีสี่ห้าห้าเดือน ทำกันอยู่อย่างนั้น จนถึงลงถึงสภาพศูนย์ถึงห้าครั้ง พบชาติสังขาร นั่นแหละไม่ทำง่ายๆแต่ผมก็เรียกเส้นเอาของอ่อนๆง่ายๆมาสอนทักยุงเฉยๆดอก นี่นะ <laughs> นั่นแหละ นี่ข้อสำคัญมันหมาย นั่นแหละต่อจากนั้นไปเรื่อง ทีนี้เรื่องมันลงไปถึงฐานนั่นแล้วจะไปติดอยู่ในขณะนั้นก็เป็นสมาธิหัวต่ออีกเป็นโมฆะ ไม่ยังประโยชน์อะไร เมื่อมันลงไปถึงฐานนั้นแล้ว ทีนี้ ก็มาพิจารณาสัจธรรมของสี่ก็เจอจะกลายเป็นทุกข์โทษภัยใหญ่ลงถึงสภาพศูนย์นี่มั่งกาย บางท่านก็แน่นอน อำนาจสมาธิขับกิเลสไว้ จักขุญาณโสตญาณเกิดขึ้น รู้วาระจิตของคนอื่นด้วยแน่นอนสำคัญมาสิ้นกิเลส และเห็นพระเนรทำผิด ทำ อะไรนำอัฐบาล มองอยู่ที่อื่นเห็นแล้วจะสันรีบมาบอกหยุดหยุดอย่าสันนะ มีเมล็ดเข้านั่นลองดูเห็นจริงนั่นแหละเรียกถึงขนาดนั้นนะ เรื่องสมาธิธรรมปัญญาธรรมนั้น หนักเข้าก็ว่าตัวเองพอแล้ว ก็ลาหมู่พวกไปตั้งเอกเทศโตส่วนเดียวสร้างวัดกุฏิวิหารขึ้น ทีนี้ประสบพบปะกับรูปสตรีสวยๆนั่น นุ่งผ้าเขินๆบ้าง นั่นแหละอะไรมันก็ใหญ่สวยงาม นั่นแหละหนักเข้าหนักเข้าก็เลยอ่อนสมาธิปัญญาธรรมก็อ่อนคนสุดท้ายก็หายวับไม่มีอะไรเจ้าแม่ป๋าหีเบิ่งเท่านั้นแหละหายวับไม่มีพุกไปเลยลมหินเน่าเขาหี นี่แหละบางองค์ก็เข้าสมาธิจิตรวมลงนั้นกำหนดภาพมั่งกายออกได้ ดึงไส้พุงเป็นไปลอยแขนยังง่าไม่ กุฏิศาลาต่างๆได้หมดความสงสัยกำหนดเข้ามาปั้นเขาอีกกำหนดมั่งอีกทอดทิ้งให้แรงกาเป็นหมดเสียสิ้น เหลือแต่ร่างกระดูกกำหนดไปอีกหมด ไม่มีอะไรเป็นของแต่เราเผาไฟหมดเสียสิ้น นั่นแหละ หมดความสงสัยแล้ว เรานี่สิ้นกิเลสแล้วหมดเพียงแค่นั้นนี่ อันนี้ก็ ละภาคครูบาอาจารย์ออกไปแล้วไปอยู่สถานที่เอกเทศ ไปอนิจจาวัฏสังขาราอุปัตวายธรรมโนกันท่านแล้ว เออ สวดสารพันหันเข้าหันออก คนสุดท้ายกูหันมึงมึงหันกูนักเข้ากับอ้อย ผู้หญิงสมสวรรค์นิพพาน มรรคญาณเหล่านี้เสียหมดตาย ไม่ได้หญิงคนนี้เป็นภรรยาตายเดือดตายเน่า ไม่ไหวแล้วคนสุดท้ายก็ละเพศไปเลย นั่นแหละมันสำคัญหลายประเด็นนะเรื่องการเจริญมรรคถ้าขาดผู้นำแล้วมันยากที่จะไปรอดเหมือนตาบอดตนทางนะเจ้า นั่นแหละ ข้อสำคัญมั่นหมาย ทีนี้เมื่อมันลงถึงฐานนั้นแล้วกำหนดมั่งใจพิจารณาอีกว่ามันเกิดไปแล้ว อันนี้ตามไม่เที่ยงความเกิดเกิดเจ็บตายเนี่ย ที่สอนแล้วสอนแล้วไม่เข้าใจแล้วว่า นั่นแหละไม่พิจารณาน้อย ตอนนั้นมันก็เห็นกับภาพภาพให้อีกฟังอีกมรณะเกิดขึ้นต่อหน้า โอ้ยเจ้าเอ้ยไม่ใช่ครั้งเดียว ตายแล้วนอนหงายหน้าที่แรกมาจบกินตาจึงวิ่งเลื่อนกลับไปใส่พุงตายกลับตัวอีก ไม่มีอะไร สูญหมดจะสิ้นแล้วก็กระดูกกำหนดไปเผาเพิบหมดเลย นั่นแหละ มีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรเป็นเขาเป็นเรา ที่นี่ น้อมจิตเข้าหาผู้รู้เห็นแจ้งชัดบายยึดดาบเพชรสติยาขังอกิเลสขังแล้วขังแล้วมันไม่ขาด ก็เป็นแต่พระทางพระหาร ยุคำนะประหารประหารอยู่ด้วยอ่า อันนั้น ประหารอยู่ด้วยความเพียรและปัญญา อันนั้นแหละได้เพียงแค่นั้นนักเขาอีกถอยออกมาเล่นความเพียรเขาอีกนะไม่ใช่น้อย นอนตายเพื่อเอกหันหน้าเข้ามาโอ้ ที่ท่านกับเราเป็นที่รักกันจริงๆจะฆ่ากันไปแล้วเพ่ง สาบสวนเจียเน่าอีกมดนี่ไงเข้าหาผู้รู้เอากันอย่างนั้น บางทีตายเพิ่มหันหน้าไปโน้นหันหลังมาก็น้ำตาไหลนี่แหละ เอากันอย่างนั้นทีนี้เพิ่มตายมองมาข้างหน้าโอ้ยสุดชั่วตาซ้ายขวางและหลังนั่นแหละ ถึงถึงห้าครั้ง หลายก็ห้าครั้งครั้งใหญ่ถึงห้าครั้ง ครั้งเห็นตายตายน้อยนับไม่ถ้วน นะเป็นกันอยู่อย่างนั้น นั่นแหละถึงถึงกันนั้นก็เป็นแต่ทางทัพหารประหารด้วยสมถกรรมฐานขั้นเหตุเดินจงกรม เดินภาวนานั่งสมาธิในขั้นเหตุ ของที่เก้าหน้า วิปัสสนากรรมฐานขั้นเหตุพิจารณาสปนกายน้อยใหญ่น้อมสู่ไตรลักษณ์นั่นแหละขั้นผลจิตสงบลงสู่ปาจระนั่นแหละวิปัสสนาขั้นสมถกรรมผลวิปัสสนาขั้นผลเกิดขึ้นจากจิตสงบนั้น นั่นแหละพิจารณาจนถึงสภาพศูนย์มีอะไรหมดเสียสิ้นนั่นแหละถ้าอินทรีย์แก่ก็จะตัดสังโยชน์ไปได้ถ้าไม่แก่ก็เป็นแต่กระชังสัพหารอยู่ด้วยด้วยสมถกรรมฐานขั้นเหตุและขั้นผลตอนนี้ข้อสำคัญมันหมาย นั่นแหละมันหลายประเด็น ที่นี้จิตสงบทุบลงไปเกิดแสงสว่างขึ้นโอ้ เจ้าเอ๋ย เป็นเสือใหญ่โค้งวิ่งมาจะกัดกินปากแดงจ้า อ่ามันจะกินก็กินแต่ว่า เตะปากมึงนะนี่มันแก่แล้วใจดิ มาใกล้ก็เตะป้าเสียวลมพัดลงไง แต่เน่าตายนั่น แม่มึงนั่นแหละ บางทีก็จิตลมพุทธันเกิดแสงสว่างเกิดขึ้นผู้สาวย้ายใหญ่งามฟ้าหีฟ้ากายมาหมด เจ้าจะไปยังบ้านเพิงกินยังที่เอ้ย นะลอยทำเจ้ากินก็ยังกวางได้หน่อย โอ้ย แต่หีมึงได้เห็น อ๋อฟันฟองเลยคุณดมมาแล้ว สองปีแล้ว นี่จะตายกับตายนั่นแหละยังไงกูดมอีกไม่ดมมันแล้วศูนย์ได้ แต่หีมึงเลยหายวับไปเลยนี่ มาจากไหนเราออกไปจากนี่ออกไปจากกายกับจิตนั้น นั่นเรื่องพระธรรมแสดงฤทธิ์หลายประเภทหลายประการบางทีก็นิมิตเป็นยักษ์โขโมเลถือหน่อไม้ปืนไฟมาทำท่าจะฆ่าจะแทงกันเอาตายก็ตายแต่อะไรพอซับลงนั่นนี่ นั่นแหละแล้วก็ออกไปจากนี่ทางนั้น เหมือนเรากดสวิตไปสายมันก็ไปลุ่มหน้านอนอันนี้สันใดหลายประเด็นนะ บางทีก็เจ็ดสงบพุ่งไปแสงสว่างจ้าเกิดสาวงาม เออเอาไหมพี่ของลีเลี่ยมหิงแดงจ้า กระโดดก่อนนะเพิ่มเป็นบ้าเลย ตอนนี้ปัสนุปกิเลสนั่นแหละบางข้างก็เสียดเสียดไปนะบอกว่าเนี่ย ใกล้ๆกันนี่นั่นแหละคนเป็นวิปัสสนุปกิเลสหลายประเภท เพราะเหตุใดก็มาขาดผู้นำนี่ข้อสำคัญนั่นแหละทีนี้การอดนอนผ่อนอาหารก็เพียงว่า ให้ท่านผู้ใคร่ทำทั้งหลายให้ดูสังขารร่างกายของตนเสียก่อนนะ สมควรที่สู้ได้ไหมอดนอนผ่อนอาหารมันหนักเลยนะ ข้อวัดปฏิบัติอันนี้อาหารของกายคือนอนสำคัญคือกินนั่นแหละถ้าขาดอาหารแล้วโอ้ยากหนักถ้ามันอ่อนเพลียแล้วก็เป็นไปทุกอย่างเกิดวิปัสสนูบ้างเป็นบ้า นั่นแหละแล้วก็เกิดโรคประสาทบ้างอย่างพระอาทิตย์นี่แหละพระอาทิตย์หรือพระอะไรแน่ ได้ยินเขาพูดก็ว่าอย่างนั้นว่าจะได้ ไม่ใช่หาเหตุผลซะก่อนพิจารณาร่างกายของตนก่อนทำไปแล้วก็พลาดอย่างนั้นอันนี้ข้อสำคัญหันโลก นี่แหละไม่ใช่น้อยๆการกระทำแต่ผมเอาธรรมะมาอธิบายให้ฟังก็เพื่อว่าเป็นเครื่องซักจูงกันนั่นแหละเจ้า จะเดินกรมวันยังคืนยังลุงมันแทบจะตายนะ โอ้ยหิวนอนเนาะมันเหนื่อยละอันนี้ข้อสำคัญจำไว้ นั่นหลายประเด็นแต่แล้วก็ไม่ผิดหวังดอกจะได้สำเร็จสมมุ่งแท้ผู้ตั้งใจนี่บรรยายมาก็พอสมควรแล้วเนาะ จักหน่อยหลายเริ่มตั้งนาฬิกาเอาเนาะเออบัง <laughs> เอ้ย